อึบแล่นแล้วแล่นแล้ว ได้สู้บาทอ้าว นี่แหละพี่น้องครับผม ยกยอปลาน้ำแดงครับ สะพานขาวศรีธาตุนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ก็ ช่วง บ่ายๆนะครับ กับบรรยากาศ อ่าไทยพี่ไทยน้องเพิ่นมาหากินพูนยาวไปพุ่นแม่นเบิดนะพี่น้องเด้อ นะครับ ยกถือ จากที่เลี้ยวไปเบิ่งก็ถือกันดีอยู่ครับ แต่ว่าสะดุ้งนี้ก็น่าจะถือดีกว่าหมู่นะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่สิใหญ่กว่าหมู่นะครับ อ่าสะดุ้งใหญ่กว่าหมู่ นะครับมีตังพร้อม ยังล่ะ เอาโดดโอ้มาโดดคักโดดเนี่ยแต่ตัวนี้ <laughs> ตัวบักใหญ่นึงโดดออก เอา อาญาสิน อาญาสินอินคอนเสิร์ตปาดบาทนี้พี่น้องเอ้ย จังคักจังคักนี่เขาเอิ้นว่าจังครับพี่น้อง เออ
มันปลามันจะเข้ากล้องไหม
บาทนี้ครับ สิบกว่าสิบกว่าอ่า ถึกคักถึกเนี่ย <laughs> ปลามักย่องเนาะ เออ เตรียมมาย่างครับพี่น้อง
เข้ากล้องแล้วมันจะว่ากล้องเจ็ดสี
<laughs> อ่ะเทลงไปครับผมเทลงไป ถือหลายเขาหลายครับพี่น้อง อ่ะมีบังไฟเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สามสองหนึ่งแล้วไปว่าสันว่า เห็นบ่พี่น้องใช่ล่ะ คือว่าสามสองหนึ่ง คือบ่เห็นเสียงขึ้น <laughs> เออ เออ <laughs> อ้าวโอ้แม่นบังไฟแสนบ่ดังแห้งแท้ ใช่ล่ะพี่น้องไปแล้วไปน้องไปแล้ว โอ้ นี่แหละครับ โอ้ กากแห้งขึ้นแห้งเสียงดังขนาดเลย เอา น่าจะเป็นบังไฟแสนแหละพี่น้องอ่าบังไฟแสน บุญบังไฟน้ำครับพี่น้องทาง สะพานขาวทางอ่าสีธาตุครับพี่น้องเอา อืม ขึ้นแห้งครับขนาดเลยบังนี่เสียงดังขนาด อ่าบังไฟแสน เอามารุ่นปลาต่อครับปลาสิตื่นบังไฟบ่ เออสิเขาบ่
ไฟมาเขาสะดุ้ง
อืม อึบอู้ตื่นแลนเขาสะดุ้งเบิดแล้วพี่น้องจังหวะนี้บ่ต่ำกว่าสิบบ่ต่ำกว่าสิบ อาญาคือเก่า เอออ้าว สุดยอดครับสิบกว่าคือเก่าอ้าวสิบกว่าครับผม นี่แหละครับ
ลองไปไกลแต่ไฟ
<laughs> โอ้ลงแล้วพุ่นนะพี่น้องบังไฟ เผาใหม่เผาหางแล้วยังบ่ทันตกดินนะพี่น้องเด้อพูนอยู่กลางฟ้าอยู่นะครับอืม ยังเห็นลำเห็นตัวอยู่นะครับถือว่าขึ้นดีครับพี่น้องบังไฟ อาจจะเป็นอ่า บังไฟแสนละเบิ่งแล้วเสียงดังปานนี้ <laughs> เสียงดังแห้งครับบังไฟบังนี้น่าจะเป็นบังไฟแสน เอาจังหวะนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ อาญะคือเก่า แต่ละบาทนะครับ
เอากระนางเศร้าเมียสักตัวบาด
<laughs> หม้องนี้บ่ถือบ่แม่คือบ่ยับมานี่นี่แหม แถวห่มนี่มันเป็นตาถือบ่ได้นี่แหม
เออว่าถือมองนี่มันมีไม้
อ๋อมันมีไม้
ไม้เข้าเจ้าอัน
กับหัวพุ่นแหมมองมองพุ่นแหมหน้าสะดุ้งเป็นตาเข้าได้นำ
ได้บองหันเลิก
ติ
จ้ะ
โอ้ก็ยกได้เป็นบางหม่องเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่น
น้ำหมุนพร้อม
เออ มันก็มีหม่องยกได้ยกบ่ได้หม่องถือบ่ถือคือกันล่ะพี่น้องอืม หม่องหมานหม่องบ่หมานครับผู้หมานก็ ยกหม่องใดก็ถือครับ อืม ทำเล นะครับมันจะเป็นสะดุ้งน้อยสะดุ้งใหญ่ก็ถือคือเก่านะครับสันถือหม่องถือทำเลมันนะครับ อ่ะมาลุ้นกันต่อครับผม จังหวะนี้ครับ
รุ่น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 
โดดวะโดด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  บ่เห็น
โดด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 
บ่เห็นโดดก็ถือคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ้าบ่โดดส่วนมากก็สิเป็นปลาไอ้ปลาขาว
ปลาขาวสอยเอ็น
ปลาขะ อ่า
ปลาหน้าปลาหน้า
ปลาหน้าปลาขาวหน้าปลาคุยล่ามพวกนั้นล่ะครับมันสมบ่โดดคันโดดเนี่ยก็สิเป็นพวกปลาขาวครับปลาขาวหัวแข็งตัวใหญ่พี่น้อง
ปลาขาวหน้าปลาขาวม้น เป็นปลาขาวม้นปลาขาวเอ็น
อืม นี่ครับแม่นบ่โดดก็ถืกนะพี่น้องมันบ่โดดก็ถืกคือเก่า เออ ถือว่าหมานนะพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับ การยกสะดุ้ง นะครับมื้อนี้นะครับ
อ๋อสะดุ้งดังไงปะนี้
ดังง่ายก็ถึงหลายตัว
ดังไงก็ถือหลายตัวมาโลด ซื้อโลดร้านกระนกพันขายอยู่ตลอด
เออ ด่างใหญ่ก็โอกาสสิถือก็ต้องหลายกว่าด่างน้อยละ
พอได้เต็มถังก้อนหมูเจ้าเด้อ
<laughs>
เร็วๆเด้อ ไปย่อเทียนึงมูเจ้าต้องย่อสองเทียหรือสามเทีย
พุ่นนะครับทางพุ่นหลายหลายเลยครับประมาณยี่สิบ พุ่นละยี่สิบกว่าสะดุ้งพุ่นละครับแต่ว่าทางพุ่นจะสะดุ้งน้อยจักหน่อย ประมาณหกศอก
เนี่ยของเงิน นิดหน่อย
แม่นอันนี้ก็เข้าดีนี่สะดุ้งนี่
ได้หลาย
สะดุ้งน้อยๆนี่เข้าดีขนาดเลยนี่
ยกอย่าง
เพิ่นเพิ่นอยู่ถึงหม่อง
มันเรียนดูดูภาษาคือบ่มาหา เรียนบุหรี่ในป่าเนาะ
ปลาใหญ่บ่มาผ่านเลยติ
ป่าน้อยแตกพวกพวกลูกทางใน
ลุ้นกันต่อครับพี่น้องเป็นจั่งใด หยุดบ่หยุดบ่ หยุดแล้วหยุดแล้วโดดออกไปแล้วเอา โดดก็สิเหลือคือเก่านั่นละอืม เหลือคือเก่าถือคือเก่าครับ นี่ครับ บู๊ยจังหวะนี้ครับพี่น้องเอา เป็นสิบคือเก่าเอาเป็นสิบคือเก่า
ไม่ผิดหวังค่ะ
เออ เอาดีคือเก่าครับพี่น้องเอา เอาเปลี่ยนมุมจักหน่อยครับบัดนี้ฮ้อนฮ้อนผู้ไทยฮ้อน <laughs> ไกลเนี่ยหน่อยเดี๋ยวหาหม่องไกลๆจักหน่อยครับพี่น้องเอาไกลๆจักหน่อยครับ เอาเปลี่ยนมุมจักหน่อยพี่น้องมันฮ้อนทางนี้ บัดนี้มานั่งอยู่เทิงเรือเด้อพี่น้องเด้อ อืมเข้าดีบ่ ภาพจะชัดบ่มาเบิ่งพี่น้องเอา โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว เห็นบ่ทางนี้ เอาถือคือเก่าล่ะพี่น้องนี่พุ่นน่ะ อุ้มปุ่มอุ้มปุ่มคือเก่า เอา ถือดีคือเก่าครับพี่น้องถือดีคือเก่านะครับ นี่ครับ ทางพุ่นก็ถือครับพี่น้องทางพุ่นก็ถือ ยุ่มยำยุ่มยำคือกัน เออ บริเวณที่ยกด้วยพี่น้องเด้อนะครับอ่าเป็นลำน้ำปาวนะครับสะพานศรีธาตุนะครับ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ บริเวณนี้ครับจะเป็น อ่าสะพานเด้อพี่น้อง ข้างหลังกอไผ่ไปนะครับผม จะเป็น ลำน้ำปาวครับ อ่าไหลหลากเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น เป็นเวิ้ง เวิ้งห้องเหนียงห้องหยังเพิ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นน้ำล้นน้ำหลากมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไหลเข้าไป
มือนี้ปลางามก็มือว่าน
โอ้ตัวใหญ่กว่าบ่ครับ
ว่านปลาตัวน้อย
อืม มื้อนี้ตัวใหญ่กว่า
จ้ะ แม่นมาแล้วบ่
เอาเรียนมาแล้วว่าซั่นว่า
หนึ่งสองอึ๊บ
อึบอึบอึบ หยุดหยุดอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แถวนี้ ตัวนี้แถวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องอาญะอาญะ
อันเนี้ย
ปาดโถ เอา พวกเราพี่น้องเอ้ย ถือดีกว่าหมู่เพิ่นสิว่าเป็นปอบบ่ล่ะแม่ <laughs> ถืออยู่ผู้เดียวให้ว่าเป็นปอบเด้ติเออ เออพุ่นน่ะเหลียวเบิ่งอยู่พุ่นว่าเอ้ยถือว่าถือดีแท้ก็สิว่า เออ
ว่าเป็นเราเป็นตัวปฏิ
อืมแต่ว่าก็สะดุ้งใหญ่ล่ะพี่น้องได้เปรียบครับพี่น้องยืนตั้งพร้อมมันก็จะได้เปรียบเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสะดุ้งนี้ถือสะดุ้งเดียวเด้อนะครับสะดุ้งอื่นก็ถืออยู่นะครับจากที่ผมเบิ่งอยู่ แต่ว่าก็จะถือน้อยลงนะครับตามตามขนาดของสะดุ้งเอ่อตามตามขนาดของอุปกรณ์ครับพี่น้องเออเพิ่นก็ถือกันแน่สุผู้สุคนล่ะครับอ่าเดี๋ยวไปสะดุ้งใดก็ได้แต่ว่าเบิ่งทรงสะดุ้งนี้ก็จะถือดีกว่าหมู่เด้อพี่น้องเด้อมันสะดุ้งออกค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับจักศอกอะแม่นี่
สิบเอ็ดศอก
สิบเอ็ดศอกพุ่นเนาะพี่น้องเออก็จะถือดีนะครับผมถือดี <laughs> เอา ไม่ยังล่ะเขาเจ้าไปยกทางไหนคือไปไกลแท้พุ่นทางพุ่นสองคนพุ่น เพิ่นไปเอาปลา
สะดุ้งอยู่ซื่อนี่
โอ้เขาเจ้าไปเอาปลามาบ่โอ้ไป
จ้าเขาจะเอาปลาขึ้นมาใส่รถไว้
เอาปลามาใส่รถแล้วก็ลงไป
เต็ม
อืมได้เต็มถังแล้วก็ไปใส่ถ้อยใส่รถไว้เด้อพี่น้อง
แม่ก็เอาขึ้นไปเที่ยนึงแล้ว
เออเอาก็ถือดีอยู่ดอกปลาเบิ่งแล้วนะครับพี่น้อง
จักสิบกว่าโลละ
ครับ แม่ก็ขึ้นไปแล้วอันบ่เที่ยวนึง
แม่นเอาขึ้นไปเที่ยนึงแล้ว
อืม
แล้วก็กินข้าวแล้วก็ลงมานี่ลากลับมานี่
ถือว่า ครับ เอาเราลุ้นกันต่อครับ
รู้สึกแต่ว่าน้ำสิแห้ง
น้ำสีแห้งขึ้นทีแสดงมันมันขึ้นหรือมันลง
ก็สิวางสันขาสะดุ้งมันมัน
โอ้แสดงไหลมาแห้ง ไหลมาแห้งขึ้น ฝนตกแห้งเด้ น้ำก็
น้ำแห้งฝนแห้งทางอันกูแก้วเขาไหม
โอ้ก็สิแม่นละ
บัดนี้สายนี่
ครับ
มาจากกูแก้วคนนี้
มันก็สิไหลมาแต่พุ่นแล้วเนาะกูแก้วทางพุ่นละลำปาวหนองหานเฮา ไหลลงมา ไหลมาฝายบ้านปอนะครับลงมาเป็น น้ำเปล่าเลยพี่น้องโอ้เอาตัวใหญ่ครับปลาขาวสอยปลากุ้ม ปลาขาวคุยล่ามนะพี่น้อง ตัวงามตัวใหญ่ดีนะครับพี่น้องก็ถือว่า มานี่เด้อพี่น้องบาทละเป็นสิบพุ่นนะครับ ถือว่าก็จากที่เบิ่งนี่บ่ทันมีบาทฟ้าวนะพี่น้อง มานั่งเบิ่งคุณแม่เพิ่นยกอยู่นี่ยังบ่ทันมีบาทฟ้าวดอก นะครับอืม เมื่อกี้ก็พุ่นละพี่น้องไปนั่งอยู่เทิงไอ้ห่านสะดุ้งเพิ่น อ่า มันร้อนครับพี่น้องบ่ไหวตอนนี้ก็ ลงย้ายมาอยู่ เทิงเรือครับพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่เทิงเรือเพิ่น เออพอดีละ เออ สันสิสุกไปไกลเพิ่นหลายก็ย้านอันอันนี้นะครับก็ นั่งไกลๆจักหน่อยครับผม อืมน้ำสีสีน้ำเสียงน้ำแห้ง หลากมากครับ ถือว่ามาแห้งปีนี้นะพี่น้องทางลำอ่าลำปาวทางอ่าสะพานศรีธาตุปีนี้น้ำมาเร็วมาแห้งนะครับ
แสดงว่าน้ำทาง
อ่าหลากมาแค่มือเดียวก็ล้นไปเลยนะครับ ถือว่ามาแห้ง
น้ำทางเพราะว่าทางเขตหนองหาน
ครับ อ่า ก็คือมวลน้ำก็คือสิมาจากทาง อ่าอำเภอหนองหานอำเภอกุมภาวาพี่น้องกัวกูแก้ว นะครับไหลมาจาก อ่าพุ่นละครับหนองหานอ่า นะครับลำน้ำสาขาหลักนะครับอ่า ก็มาลงเป็นลำปาวครับลำน้ำปาวต้นทางมาจากหนองหาน นะครับจากหนองหานก็มีสาขาย่อยลงมาก่อนนะพี่น้อง จังไหลมามาลงนะครับมีลำน้ำหลายสาขา ครับเอาลุ้นกันต่อพี่น้องเหลือบ่หลายบ่ แต่ว่ามันสิหลายอยู่ดอกเบิ่งแล้วก็ได้ นี่นะครับผม อายะอายะอายะ
หลายปานใดนี่นี่ละ
เออ เอ้ยตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องเอ้ย ตัวงามบ่ ปลาตัวงามดีเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าสวยอยู่นะครับสวย สวยดีครับผมเอา สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด อืม สวยเลยล่ะปลา เอารอติดตาม ยกต่อไปครับผมยกต่อไป เป็นจังใดครับผม <laughs> บั้งไฟสิบ่หลายล่ะบางช่วง ครับ ห่างๆ แต่ก่อนมีแต่ไล่บ่มีบ่ปีนี้
โอ้ตะไลอยู่กูแก้วงามคักเนาะ
ติ
ตะไลกูแก้วมีสองสามบังงามขนาดเลย
อืม
ขึ้นแบบ
บังตะไล
สวยขนาด
ครับ
ขึ้นไปแล้วแล้วก็มีลมออกมา <laughs> เฮ็ดดีขนาด
อื ม ยังว่าอยู่นี่แต่เก่าเพิ่นมีตะไลอยู่บ่มีบ่ปีนี้ยังว่า
บ่ต้องย่านว่ามันสิตกลงมานั่น
หืออิหยัง
หมดเดี๋ยวนี้หลายหลาย
เพิ่นเฮ็ดร้านอิหยังไว้น้อนี่ร้านหว่านแหรึร้านหยังเพิ่นรึร้านสะดุ้ง
ที่แม่นห่านสะดุ้งเขาเจ้า
โอ้
ห่านสะดุ้งใหญ่เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ทันได้มาเฮ็ดใส่ซื่อ
เนาะอันนั้นสิเป็นแหเดะเนาะ
นี่อันนี้จะค่อยเป็นแหน
นั่นสองอันนี่สิเป็นร้านแหนั่น แต่ว่าเพิ่นติด
ตัวนี้ตัวนี้สะดุ้ง
เพิ่นติดบุญบั้งไฟติเพิ่นเลยบ่ทัน
แม่นเพิ่นยังบ่ทัน
<laughs> เพิ่นเลยบ่ทันลง อือ ครับ เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง จวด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 เอ้ยเข้าคือเก่าครับ บ่มีบาดฟาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถือเป็นสิบตลอดเลยนะครับบาทละประมาณสิบขึ้น นี่ครับ บ่ธรรมดาครับพี่น้องถือหลายนะครับถือหลายอยู่ ปลาเข้าดีครับพี่น้องเข้าดีอยู่ บ่ธรรมดาครับผม อืมเข้าสู่สะดุ้งกันละเบิ่งแล้วนะครับ ปลาเข้าดีเข้าเข้าหลาย นี่ครับเอา อึ๊บ ไปแล้ว
อันโยนไกลๆมันจะค่อยสำบาย บัดนี้มันค่อยเป็นไง อยู่กับจ้อยกับสอง ภาษาคนหนึ่งมา โอ้ยหอดบ่มีคนเบิ่งหอดอัน หมอลำว่าซั่น
<laughs>
ม่วนคักหลายคนหนีหมด
โอ้ยก็ฮ้อนอีหลีเนาะ
เหลือแต่แม่ค้าว่าซั่นว่า
<laughs> อ่ะลุ้นจังหวะต่อไปครับพี่น้องเป็นจังไดจวดจาดบ่เอ้ยตัวนี้คือมาโดดแห้งแต่อดตัวใหญ่คักแท้โอ้ยเสียดายโดดสูงคักแน่เอาเอามีฮอดปลานางบัดตัวนี้อ้าวถึงฮอดปลานางครับจังหวะนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วมีหลากหลายปลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับปลาขาวปลาขาวสร้อยปลาขาวอีไทยปลาขาวคุยล่ามนะปลากุมปลาขาวหัวแข็งนะได้ฮอดปลานางว่าซั่นว่าเมื่อกี้นี้ครับปลาปีกไก่แหน่ก็น่าจะมีอยู่นะครับสำหรับลำน้ำปาวก็ถือว่ามีมีปลาหลากหลายชนิดนะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าบ่มีเปล่า
ถือว่าปลานี่มีความหลากหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อระบบนิเวศก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับสำหรับลำน้ำปาวทางจังหวัดอุดรธานีที่ไหลลงไปลำปาวนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเป็นรอยต่อกันนะครับจากนี่ก็จะไหลลงไปทางท่าคันโทพี่น้องลงไปท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลงไปเขื่อนลำปาวนะครับม่อนอยู่ในไอ้กอหญ้าพี่ก็มีนะพี่น้องบุญขึ้นโอ้พุ่นน่ะผักบุ้งก็แต่มันมางามคักแท้เป็นแต่แซ่บแท้ยอดผักบุ้งก็ได้มีแต่ยอดงามๆอ่ะมาเบิ่งอีกจังหวะหนึ่งจังหวะสุดท้ายกันแล้วกันนะพี่น้องสำหรับยกสะดุ้งมื้อนี้ครับทางคุณแม่ทางอ่าอำเภอกูแก้วครับพี่น้องจวดบ่โดดโดดโดดอู้ยอู้ยยังอยู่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 ไปบ่ได้ไปบ่ได้ตัวนี้เออตัวใหญ่ตัวใหญ่เออนี่แหละพี่น้องเออเป็นไทยเพิ่นมือก็อยู่เพิ่นมือละปะเที่ยวนี้เกือบเศร้าแล้วมั้งพี่น้องนี่เกือบยี่สิบตัวนะครับอ๋อโอ้สุดยอดครับผมนี่ครับเออชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมนะพี่น้องเนี่ยกดไลค์รัวๆกดหัวใจรัวๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งพี่น้องอ่าอ่าคลิปการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาแล้วก็ทางสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางช่องไทยอีสานก็สิหามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับฝากไว้กันแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งครับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเด้อสำหรับผมผู้กรุงมื้อนี้ครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าให้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ